กินเครื่องในไก่ไป3ไม้นะครับ ก็ย่างต่อ เลาะชมไปนำกันนะครับ
แนวกินแรง
พาพี่น้องเบิ่งไปนำกันนะครับ
แซ่บอยู่บ่
อะไรก็ได้เข้ามาบึงกาฬแล้วนะครับมื้อนี้ ถึงจะบ่ได้เบิ่งงานแข่งเรือนะครับบ่ได้เบิ่งแข่งเรือนะครับเพราะว่าถ้าฮอดมื้อเพิ่นนะครับเฮากลับมาย่างเลาะชมตลาดร้านค้านะครับ น้ำนะครับน้ำหวานน้ำองุ่นนะครับ ซื้อมา กินมาจิบไปนำทางขณะ
แตงโม
ช่วงเฮาย่างเฮาเลาะนี่แหละครับ แก้คอแห้งนะครับ
ใส่เม็ดแตงโม
มากับผ่านมาทางร้านขายขนมนะครับขนมขบเคี้ยว
ทานตะวัน
ผ่านไปอีกนะครับเม็ดทานตะวันนะครับ
ปลาเส้นนี้ก็ได้
เพิ่นขาย3 ถุง 100นะครับ3 ถุง 100
3 ห่อ 100ครับ
เข้าไป3 ถุงนะครับ
เอาซ้ำ
3 ถุง 100 บาทนะครับ
อันนี้ก็ราคาเดียวกันบ่
ไม่ครบเคี้ยวนะครับปีโป้นะครับ ถุงหนึงนะครับ ทานตะวันถุงหนึงอะไรก็ เป็นถั่วลิสงนะครับโอบอีกถุงหนึงนะครับ3 ถุง 100นะครับ ก็ได้ขายดีขายดีนะครับทางพ่อค้าแม่ขายเพิ่นนะครับ ก็ได้ ไม่กิน 2-3 อย่างแล้วนะครับ ย่างเลาะต่อไปอีก พาพี่น้องเลาะเบิ่งเลาะชมแบบกันอีกนะครับ ตลาดใหญ่นะครับมื้อนี้จักสิเลาะทัวบ่ทัวนะครับมาช่วงบ่ายๆนะครับช่วงนี้ก็บ่าย 3นะครับที่ผมยัง พาท่านผู้ชมเลาะอยู่นี่ก็ช่วงบ่าย 3กว่าๆนะครับ นะครับ ก็มี นักท่องเที่ยวมีนัก มาย่างเลาะย่าง จับจ่ายใส่สอยกันก็หลายพอสมควรอยู่นะครับ ถ้าตอนแลงๆเย็นๆ 4 โมง 5 โมงไป ผมว่าก็ จะหลายกว่านี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงบ่าย 3กว่าๆนะครับ แดดแรงๆอยู่นะครับ ครับที่เห็นข้างหน้าก็เป็นโซนของเล่นนะครับของเล่นนะครับ เป็นสวนสนุกนะครับโซนของสวนสนุก ของเล่นนะครับ จะเป็น
ยินดีต้อนรับกันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ
อย่าง ชิงช้านะครับ
เดี๋ยววันนี้ครับอยู่รับ
ชิงช้าม้าหมุนนะครับ
คืนนี้ครับวันนี้ครับ
บั่มรถแข่งอย่างของ ที่เด็กๆเขามักเขาชอบกันนะครับ นะครับก็จะมีชิงช้านะครับชิงช้ากำลังหมุนหวยหวยอยู่นะครับ ถ้าไม่มีคนขึ้นนะครับเพราะว่า มันยังเว้นอยู่นะครับแดดยังร้อนอยู่ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆก็จะมีคนขึ้นนะครับชิงช้าอยู่นะครับ นะครับย่างมาทาง
ไหวเปล่าคนสวย
เปิดรถนะครับรถบัมรถซิ่งครับ รถบัมรถซิ่งเขามาเบิ่งนะครับ ที่บางรถซิ่งก็ คนหลายอยู่นะครับพวกวัยรุ่นนะครับเด็กๆวัยรุ่นนะครับ มัก ความเร็วความแรงนะครับ ม่วนนะครับเป็น ที่ เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังนะ ก็ คนหลายนะครับ รถบัมรถซิ่งคนหลายนะครับ ขี่ชนกันขี่ตำกันเลี้ยวตัดท้ายนะครับ ม่วนนะครับ ตัดกันเลยนะครับ เป็น อย่างที่วัยรุ่นเด็กๆชื่นชอบนะครับ รถบัมรถซิ่งนี่นะครับ ผมก็มายืนเบิ่งอยู่ คราวนึง นะครับ ผมเป็นเด็กน้อยเขาขี่เขาขับรถซิ่งตามกันคราวนึงก็จะพา พี่น้องนะครับท่านผู้ชมย่างเลาะต่อไปอีกนะครับ มีอีกหลายๆอย่างนะครับเป็นสวนสนุก โซนของสวนสนุก อันนี้จะเป็น เห็นอยู่เป็นมาโยกนะครับมาโยกมาหมุน ก็ยังบังเสือบังตาอยู่นะครับ สำหรับเด็กๆ ก็บ่หลายนะครับ เพราะว่ายัง แดดร้อนอยู่นะครับช่วงนี้ คนท่านมาหลายนะครับ นี่ครับทางนี้ก็เป็นสไลเดอร์นะครับ เป็นสไลเดอร์เป็น อย่างนะครับเครื่องเล่นหลายๆอย่างนะครับ เครื่องเล่นหลายๆอย่างผมกับบ่รู้จักชื่อคือกันนะครับเป็น หมุนๆล่างๆไปนะครับเป็น เครื่องหมุนเครื่องเล่นนั่นแหละครับ ครับก็ย่างเลาะ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆนะครับพี่น้อง จั่งใดก็ได้มีโอกาสเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ขึ้นจะเป็นเรือนะครับเรือ อิหยังล่ะครับ เรือไวกิ้ง นะครับ เรือเหาะนะครับเรือเหาะไวกิ้งประมาณนี้นะครับก็บ่ค่อยรู้จักชื่อคือกันนะครับ ก็ยังบ่ทำการเปิดนะครับตัวนี้ เพราะว่ายังบ่มีผู้โดย